สวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่างณัฐนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้นะครับช่างณัฐก็พาลูกค้านะครับมารีวิวนะครับเป็นคูโบต้านะครับ L4018 นะครับสภาพสวยๆนะครับคันนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับรถเช็คพร้อมใช้ทำสีเรียบร้อยนะครับ FC ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับก็ 063 นะครับ 313 0447 นะครับ วันนี้ช่างณัฐมากับช่างน้อยนะครับ มาทดสอบนะครับรีวิวการทำงานให้กับลูกค้าที่ชมกันนะครับ มาดูสภาพก่อนรีวิวนะครับ คันนี้นะครับรอเล่มทะเบียน 60 วันทำการนะครับ รถมีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ไปโอนเองนะครับ คันนี้รถปีใหม่ๆ ปี 60 นะครับ ยางหน้านะครับใหม่ๆ เต็มๆเลยนะครับ ยางหลังก็ใหม่ๆครับ นั่นหมายความว่าคันนี้ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ QC นะครับต่างๆ คือเป็นรถที่เก็บสีนะครับ เก็บรายละเอียดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งาน 3,900 3,390 ชั่วโมงนะครับคันนี้นะ 3,390 ชั่วโมงนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ จะมาพร้อมกับผานพวน 6 ใบนะครับ ท่านใดที่หารถกันไว้ใช้นานๆ ยาวๆนะครับ ผมแนะนำเป็นคันนี้นะครับ เป็นรถที่บิ้วเช็คพร้อมใช้นะครับ แขนหลังแขนลากต่างๆนะครับก้ามปูต่างๆนะครับ รถไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ คันนี้นะครับจะเป็น 40 แรงนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็น Direct นะครับ เกียร์เนี่ยจะเข้าข้างพวงมาลัยนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับให้ช่างน้อยนะครับทดสอบนะครับระบบนะครับรีวิวการทำงานให้กับ FC เราได้ชมกันนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้พร้อมกับหน้ากากนะครับ หน้ากากซิ่งนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ติดตั้งสปริงซิ่งให้เรียบร้อยนะครับ เราจะแถมท่อซิ่งให้อีกหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้ราคานี้รวมจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกถือว่าสมบูรณ์นะครับ เร็วนะครับ FC ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ four wheel นะครับ ฝากไว้ที่เกียร์2 high นะครับ ผานไถก็ถือว่าเข้าลึกดีเลยนะครับ ฝุ่นมากๆนะครับ ก็ ขอประทานอภัยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ อาจจะฝุ่นหน่อยนะครับ ลูกค้าบอกไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ฝุ่นนะครับ ไม่เห็นการทำงานของรถเลยนะครับ ก็ประทานอภัยด้วยครับ มันที่อื่นฝนตกครับ ที่นี่นะครับหนาว นะครับ เมื่อเช้าก็ ตื่นมาก็หนาวครับ นะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ คันนี้นะครับ ณัฐให้การันตีสภาพให้ถึง 95% ขึ้นเลยนะครับ ยางใหม่ๆทั้ง 4 เส้นนะครับ เอาใครได้ไปเนี่ยก็ไปใช้กันยาวๆนะครับไปใช้กันนานๆเลยนะครับสำหรับ 4018 ตัวนี้เอาไปทำกินกันครับคันนี้นะครับ ทำไร่ไถนารับจ้างนะครับ ปั่นนานะครับ ตัดหญ้านะครับ ได้สบายๆครับ เครื่องเกียร์นะครับ แน่นๆเทพๆเลยนะครับดูระบบโฟวินครับ ช่างน้อยก็จะลองเกียร์ไปด้วยนะครับ1 2 3 4นะครับ ระบบต่างๆนะครับ ณัฐรีวิวให้ลูกค้านะครับ ชมแต่ละครั้งนะครับ ชัดเจนนะครับ ทุกครั้งนะครับ ดันไปไถไปดันกลับชนตอนะครับ เพื่อดูระบบต่างๆ เทสระบบต่างๆนะครับ ให้พร้อมใช้งานที่สุดนะครับ เพื่อ นะครับคุณลูกค้าเอาไปจะได้รถเกรดดีๆสภาพดีๆไปใช้งานนะครับ รถไถมือสองนะครับบ้านๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูเพลาปั่นท้าย PTO นะครับ ปั่นเลย โอเคนะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับอ่ะเร่งรอบสปริงวิ่งหน่อย โอเค ครับดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอไม่พ่นนะครับ น้ำนะครับไม่ดันนะครับ เช็คลูกปืนล้อครับทีนี้ โยกคานหน้าหน่อย เอาคานหน้ากดลง โอเคนะครับคานหน้าเช็คเรียบร้อยนะครับ ลูกปืนล้อลูกหมากต่างๆ เราเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ไม่มีจุดไร้จุดตำหนินะครับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับสำหรับคันนี้เป็นคูโบต้า L4018 ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ช่างณัฐด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม